สวัสดีครับ ผมอาจารย์หนึ่งนะครับจาก 3D Design Center นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องมือ SketchUp นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับในการเขียนอาคารมาสักหลังหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูว่า เวลาเราเขียนอาคารสักหลังหนึ่งอาจจะเป็นชั้นเดียวก่อนก็ได้ครับ เรามาดูว่าประโยชน์ของมันเนี่ยคืออะไรแล้วก็ความเร็วของมันเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูตรงนี้นะฮะขั้นตอนนี้นะครับผมเขียนสดเลยนะครับ ก็คือจะไม่มีแบบเขียนโดยใช้เครื่องมือเขียนมาเลยนะครับเดี๋ยวลองดูว่า ใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ บอกเลยว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ซับซ้อนนะฮะ เดี๋ยวลองใช้อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะเขียนบ้านก่อนนะครับ อย่างแรกเนี่ยผมอาจจะต้องกำหนดเป็นพื้นก่อน เขียนเป็นพื้นก่อน มีการกำหนดระยะกว้างคูณยาวใช่ไหมครับผมใช้ตัวนี้เลย rectangle นะครับ ผมก็คลิกไปปุ๊บเนี่ยคลิกไปปุ๊บลากเป็นพื้นก่อน คลิกซ้ายไปหนึ่งครั้ง แล้วก็กำหนดขนาดมาเลยครับ กว้างคูณยาว สมมุติว่าตัวบ้านผมกำหนดสัก 4คูณด้วยตัวคูณก็จะเป็นคอมมานะครับ4คูณ7แล้วกัน แล้วก็ enter เห็นไหมฮะ เรียบร้อยแล้ว ผมได้เป็นพื้นแล้ว ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ผมจะเขียนเป็นก้อนก่อนนะครับ เวลาเขียนเร็วๆนะฮะผมจะใช้วิธีคือพอปุ๊บผมดึงขึ้นมาเลยเป็นความสูงนะครับ ผมดึงขึ้นมาจากระดับพื้นนะครับ ขึ้นมาเป็นความสูงเลยนะครับ สูงเท่าไหร่ดีครับสัก 3.5 enter เรียบร้อยนะครับ ผมได้แล้วนะครับ เป็นกล่องนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ดินสอนะครับ ดินสอขีดตรงนี้ ผ่ากลางไปเลยนะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ select คลิกเข้าไปตรงนี้ ใช้คำสั่ง move นะครับ คลิกซ้ายแล้วก็ดึงขึ้นไปตรงๆเลยนะครับจะเห็นว่ามันก็จะเป็นทรงบ้าน ที่เดี๋ยวนี้ มีการให้เห็นเยอะมากก็คือทรงนอร์ดิกนะฮะอย่างอันนี้ สูงสักเท่าไหร่ดีเอาสัก2เมตรแล้วกัน โอเคเห็นไหมฮะ เราเริ่มเห็นเป็นรูปทรงเป็นก้อนๆก่อนนะครับ ทีนี้มันก็เหมือนการทำแบบร่างครับ เวลาเราจะดีไซน์อาคารเนี่ยเราต้องถ้าเกิดเรามาจากอย่างนี้ก่อนเราทำจาก SketchUp ก่อนเนี่ยมันจะเห็นภาพครับ แล้วก็มันจะง่ายด้วยนะครับ เพราะว่า SketchUp เครื่องมือไม่ซับซ้อนแล้วเวลาแก้ไขเนี่ยมันจะง่ายนะฮะโอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมเริ่มทำให้อาคารหน้าตามันดูมีมิติหน่อยนะครับอย่างเช่น ผมใช้ select นะครับ คลิกตรงนี้ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ offset นะครับ คลิกเข้ามาสัก จุด3เห็นไหมฮะ มันเริ่มมีการแบ่งระนาบแล้วนะครับนี่คือการทำงานของมันนะครับ มันจะมีการแบ่งระนาบหมายความว่าเราสามารถใช้เครื่องมือ push and pull นะครับตัวนี้ จะดึงตัวไหนออกมาก็ได้สมมุติว่าผมดึงตัวนี้ ขยับเข้าไปข้างใน สักจุด4เรียบร้อยเห็นไหมฮะ นี่ หน้าตาอาคารมันเริ่มมีมิติแล้วผมมาทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ เนี่ยอันนี้ผมใช้เครื่องมือหนึ่งนะครับ ใช้คำสั่ง select แล้วผมกด shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็ จุด3เหมือนกัน นะฮะ นี่เรียบร้อยเห็นไหมฮะ อาคารเรามันเริ่มดูมีมิติแล้วนะครับผมเขียนไว้แค่นี้นะครับแล้วผมก็จะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นกระจกเป็นประตูนะครับตรงนี้ข้างๆก็จะมีประตูแล้วก็มีหน้าต่างอะไรเงี้ยนะครับเขียนลักษณะประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเขียนพื้นมาฝั่งนี้ นะครับ เขียนพื้นมาผมก็ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะคลุมมันตั้งก่อนคลุมทั้งหมดก่อนแล้วคลิกขวา make group ไว้นะครับmake group ก็คือทำมันเป็นก้อนก้อนเดียวก่อน แล้วผมก็จะใช้ดินสอนะครับ เห็นไหมฮะสัก3เมตร3เมตร ตรงนี้สัก7เมตร ไปปิดนี้ แล้วก็ลากปิดซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเกิดระนาบนะครับดึงขึ้นมาเป็นความสูงพื้นสักจุด3 enter เรียบร้อยเห็นไหมฮะ แล้วก็ make group ไปเสร็จละ นี่เห็นไหมฮะ เรียบร้อยนะครับผมก็ก๊อปอันนี้ขึ้นไปครับ ไปไว้นี้ เห็นไหมฮะง่ายเลย เราก็จะเห็นภาพ ค่อยๆเห็นภาพแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรา select นะครับ ผมใช้ move กด Ctrl 1ครั้งนะครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยเน้นเรื่อง ไม่ค่อยมาอธิบายเรื่องว่าต้องกดตรงไหนคำสั่งไหนนะครับ อาจจะมีบอกนิดนึงแล้วก็เขียนเลยนะครับ มันจะเร็วนิดหน่อยนะครับ แต่นี้เราจะให้ลูกค้าเห็นภาพก่อนว่ามันทำได้ถึงขนาดนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว move ลงมานิดนึงสักจุด2นี่นะครับ เสร็จแล้ว เห็นไหมฮะที่เลือกผมก็เขียนเสาเลยตรงนี้ เสานี้สัก จุด2 คอมมาจุด2 enter เห็นไหมฮะ push ขึ้นไป นี่แล้วก็ คุมคลิกขวา make group นะครับก๊อปเลยครับ ใช้ move กด control นี่ เนี่ยเสร็จแล้วเห็นไหมฮะเรียบร้อยง่ายๆเลย ก็จะได้ส่งลักษณะบ้านอาคารอย่างนี้นะครับให้ลูกค้าเห็น คร่าวๆนะครับ เห็นไหมฮะ โอเคทีนี้ผมจะมาใส่รายละเอียดให้มันละอย่างเช่นใส่ประตูใส่หน้าต่าง ใส่อาจจะใส่หลังคานะครับใส่วัสดุหลังคานะครับเดี๋ยวลองดูซึ่งตัวนี้เนี่ยข้อดีของ SketchUp อีกอย่างนึงนะครับ เวลาเราจะใส่โมเดลอะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีนะเราไม่มีโมเดลที่สามารถที่จะอย่างเช่นผมอยากได้ประตูอะไรพวกนี้ถ้าเกิดเราไม่มีนะครับ มันจะมีคำสั่งก็คือ 3D Warehouse นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าคลิกเข้าไปนะมันจะมีให้โหลด มันจะมีให้เราโหลดเลยว่าเราอยากได้โมเดลตัวไหน แต่ว่าเนื่องจากเวอร์ชันล่าสุดนะครับเวอร์ชันใหม่นะมันจะให้เรา sign in ก่อนนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะผมลองคลิกเข้าไปปุ๊บ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเนี้ยครับนี่คือข้อดีของมันเลยนะครับมันทำให้งานเรา รู้สึกว่ามันสนุกยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นผมอยากได้ประตู โอเคนะฮะมันจะมีให้เราเลือกเลยครับแล้วก็หาประตูดีๆสักบานนึงเอามาใช้กับงานเรานะครับเราไม่ต้องไปเสียเวลาเขียนนะครับคลิกเข้าไปกดดาวน์โหลดปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้เห็นไหมฮะหมายความว่าเราต้อง sign in ก่อนนะครับผมคลิกเข้าไปนะ แต่ทีนี้มันดีอย่างตรงที่ว่าพอเรา sign in ปุ๊บเนี่ยมันจะมีตรงนี้นะครับเรา sign in ถ้าเกิดเรามี Gmail นะครับเราก็คลิกเข้าไปเป็นใช้ Gmail ของเราเนี่ยสมัครก็ได้นะครับแค่นั้นพอนะครับมันจะเร็วนะครับ ผมยกตัวอย่างแค่นี้นะครับประมาณนี้แต่ถ้าเกิดผมมีโมเดลอะไรพวกนี้นะครับผมไปเอามาใช้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ อันนี้ส่วนใหญ่ผมจะเขียนและเก็บไว้นะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องนำมาใช้ เนี่ยมันมีการตั้งชื่อสมมติว่าผมเอามาอันนึงก่อน นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยตัวนี้คือโมเดลที่เราเขียนไว้เราเก็บไว้เรามาทำอย่างนี้ นะครับ กำหนดเลยว่าประตูอยู่ ฝั่งไหนดี อยู่ตรงนี้สมมุตินะ วางไว้ก่อนผมก็อย่างเงี้ยครับไปไฟล์ import นะครับ บานเฟียมเห็นไหมฮะผมก็มีบานเฟียมไว้ด้วย นี่นะครับ โอเค นี่นะครับ สมมุติว่านี่คือตัวอาคาร ผมจะเอาตัวอาคารที่ผมใส่พวกรายละเอียดประตูหน้าต่างมาเรียบร้อยแล้ว นะฮะอันนี้ผมใช้เครื่องมือ rotate หมุนมันนะครับ หมุนมัน มันตรงนี้นะครับถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับสามารถสมัครเรียนได้เลยในเว็บ 3D Design นะครับตรงนี้จะเป็นหลักสูตรที่แบบเราทำเป็นหลักสูตร e-learning ไว้นะครับก็คือลูกค้าสามารถเรียนผ่านเรียนอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับ เรียนผ่านวิดีโอนะครับโดยทางเราเนี่ยได้จัดทำเป็นทีละบททีละบทนะครับเป็นละทีละคำสั่งแบบละเอียดเลยนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีเทคนิคตรงนั้นสอดแทรกเวลาเราจะเขียนงานมาอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวนะครับโอเค จะเห็นว่าผมต้องเอาให้มันไปแนบไว้กับผนังนะครับ แนบไว้อย่างนี้ นี่เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมก็ ไปเร็วๆนะครับ ให้เห็นว่า โอเคเรียบร้อยเสร็จละเดี๋ยวผมไปเอามาสักอีกบานหนึ่งแล้วกัน นะครับ นี่นะครับ หน้าต่างโอเค import นะมาแล้วนะครับแล้วก็หมุนมานิดนึง เดี๋ยวเอาอีกบานหนึ่งดีกว่านะครับ ลองดูบานนี้ โอเคบานนี้โอเคนะครับเรามาใช้เลยครับนี่อย่างนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ นี่ที่เหลือ เดี๋ยวข้างหลัง เอาอีกบานหนึ่งนะครับ บานนี้แล้วกันนะครับ โอเค นี่ จะเห็นว่า ถ้าเกิดเขียนจริงๆนะครับถ้าเกิดเรารู้เครื่องมือนะครับ จะเห็นว่ามันไม่ถึงชั่วโมงนะครับเวลาเราเขียนนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าผมก็ขึ้นเป็นกล่องเงี้ยครับแล้วก็เอาโมเดลพวกนี้มาวางเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ผมอาจจะยก สูงสัก0.3นิดนึงนะครับให้มันลอย เนื่องจาก มันจะมีพื้นด้วยนะครับพื้นข้างในแต่เราไม่ได้เขียนนะครับอันนี้ขั้นตอนนี้ผมจะเขียนเฉพาะกรอบภายนอกนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้ว ทีนี้ผมจะเจาะให้มันเป็นช่องให้มันเห็นรูปทรงของประตูนะครับวิธีคือ เนื่องจากถ้ามันเป็นกรุ๊ปนะครับผม double click เข้าไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ตีอย่างนี้เลย ลากทับอย่างนี้เลยครับดื้อๆเลยฮะไม่ยากเลย ลากอย่างเงี้ยครับคุมอย่างเงี้ยโดยใช้เครื่องมือ rectangle นะครับปูอย่างนี้เลย โอเคแล้วก็ push and pull ครับจุดหนึ่ง เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ผลักเข้าไปจุดหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งนะฮะทีนี้จะเห็นว่า เนื่องจากวัสดุของเรามันเป็นกระจกมันต้องเห็นข้างในใช่ป่ะครับแต่เนื่องจากว่าเราแค่ผลักผนังอะครับให้มันยุบเข้าไปแต่ว่าไอ้ระนาบตรงนี้มันยังอยู่ที่ผมเห็นไหมตรงนี้นี่คือระนาบที่เราผลักเข้าไปให้เรา select delete เลยครับ ง่ายๆเลย select แล้ว delete เห็นไหมมันจะเห็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผลักไปก่อนจุดหนึ่งแล้วก็ select delete เลย อันนี้คือเราเห็นแค่กรอบนอกนะครับข้างในเราก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ นี่ ผลักเข้าไปจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ select นะครับ นี่นะครับ จุดหนึ่งเห็นไหมฮะ select คลิกเข้าไป delete เลยเห็นไหมฮะ นี่ประมาณนี้เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้ว ได้แล้วอาคารมาหลังหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอา ก๊อปอันนี้ ผมก๊อปออกมานะครับ หมุนนิดนึง อันนี้ผมวางแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับ นี่นะครับอาจจะ อยู่ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ นี่เลย จุดหนึ่งselect delete เรียบร้อยเห็นไหมฮะ ได้แล้วนะครับ นี่คือ บ้านทรงบ้านมาหลังนึงนะครับไม่ยากเลยนะครับที่เหลือเดี๋ยวตรงนี้ ผมก็จะใส่สีนะครับ ใส่สีให้มันตรงนี้ผมอาจจะ select นี้นะครับ ก๊อปออกมานิดนึงหรือว่า offset ก็ได้ครับ offset offset สักจุด005นี่เห็นไหมฮะ แล้วก็ปิดตรงนี้SketchUp หลักของมันคือมันต้องมีเส้นรอบรูปปิดหัวปิดท้ายนะครับมันถึงจะเกิดระนาบแล้วเราก็ค่อยใช้เครื่องมือ push and pull เห็นไหมฮะทำอย่างนี้ได้ นี่ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ select select offset คลิกจุด05แล้วก็ปิดหัวปิดท้ายตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็ push จุด3เรียบร้อยนะฮะเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ผมอาจจะ ทำเป็นขอบนิดนึงจุด05นะครับ กดลงไปเป็นความลึกนะครับสักจุด15นะครับอันนี้เราก็ตัดนี้ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะ หรือว่าเราอาจจะ ผมตัดตรงนี้ดีกว่า นี่นะฮะแล้วก็ที่เหลือตรงนี้ เราก็ตีอย่างนี้เลยครับ เนี่ยเห็นไหม ตีเส้นเอียงไปเลยครับเราก็จะได้หลังคาที่เป็นลักษณะนี้ เหมือนหลังคา slope ออกมานะครับนี่เรียบร้อยนะครับเสร็จละ เดี๋ยว material เลยครับ ที่สุดท้ายพอเราเขียนเสร็จปุ๊บเนี่ยลองใส่สีดูนะครับ material นี่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปเอาลาย metal นะครับ เทไปปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ โอเคเห็นไหมครับเรียบร้อย นะครับกรอบตรงนี้ขอเป็นกรอบดำหน่อยผมก็จะไปเอาสี color มา เนี่ยครับมันจะมี color กับ color name นะครับอันไหนก็ได้นะครับ มันขั้นตอนพวกนี้นะครับ มันจะมีบอกนะครับถ้าลูกค้าสนใจเรียนในหลักสูตรนะครับจะบอกว่าวิธีการเท เราจะเทยังไงให้มันแบบเทแล้วแบบมันทีเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องมาเทหลายรอบนะครับ โอเคเห็นไหมฮะ เรียบร้อยนี่ตรงนี้ เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ นะฮะ นี่อาคาร เดี๋ยวผมก็จะเทเป็นสีขาวเลยครับ โอเค นี่นะครับ เสร็จละเดี๋ยวตรงนี้อาจจะขอเป็น หรือว่าผมไปเอาไฟล์ import มาก็ได้นะครับ import แล้วก็ ไปที่ ก็คือผมสามารถที่จะไปโหลดเอา material ที่เราเซฟเก็บไว้นะครับเอามาใช้กับงานเราได้นะครับสมมติผมดูนะนี่นะครับ โอเคไหมฮะ นี่ ง่ายๆเลยนะครับนี่ดูดสีก็ได้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับคลิกเข้าไปให้เจอระนาบนะครับ import มาเลยครับแล้วก็ตรงนี้เลือกงานสักชิ้นหนึ่ง โอเคแล้วก็ import มา นี่เห็นไหมคลิก แล้วก็คลิกอีกรอบหนึ่ง นี่เราก็จะได้ลายไม้สวยงามเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ โอเคนะครับเสร็จละนะครับ เดี๋ยว ไปที่ไฟล์ใหม่นะครับ import นะครับแล้วก็ไปเอา โมเดลที่เราเซฟเก็บไว้อย่างเช่นพวกหมวดงานต้นไม้เนี่ยฮะเอาไปใช้ได้เลย นี่นะฮะเราผมเซฟเก็บไว้ เยอะเลยนะครับ มันจะสนุกตรงนี้นะครับมันจะสนุกเหมือนกับว่าเรา สามารถเราไม่ต้องมาเสียเวลาปั้นโมเดลอะครับเราก็แค่เอามันมาใช้ได้เลย นะครับ เนี่ย เอามาประดับชิ้นงาน นี่นะฮะงานมันก็เริ่มดูดีขึ้นนะฮะพอมีต้นไม้วางเข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองดูมี นี่ครับ ต้นไม้ ตรงนี้พวกต้นไม้พวกนี้นะครับผมก็ไปโหลดมาจาก 3D Warehouse หมดเลยนะครับนี่นะฮะ งานเริ่มแน่นแล้วนะครับเราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็จะออกมาดูดีขึ้นนะครับ ที่นั่งนะฮะดีไซน์หน่อย นี่นะฮะ เนี่ยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันมาเยอะไปเราก็ delete อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ คลิกเข้าไปสามารถดาวน์โหลดได้สามารถลบได้ครับเราไม่ได้ใช้ตัวไหนนะ แล้วก็ลบได้เลย โอเคถ้าใหญ่ไปก็สเกลครับสเกล เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ เริ่มดูดีขึ้นนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับจะเห็นว่าผมได้อาคารมาอาคารหนึ่งโดยที่ใช้เวลาไม่เยอะเลยนะครับเราก็จะได้สามารถที่จะเขียนอย่างนี้ได้นะครับแต่ข้อแม้คือว่า ลองถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับลองหาข้อมูลดูนะครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือแต่ละตัวเนี่ยมันใช้ยังไงต้องไปเรียนรู้ตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งทางสถาบันของเราเนี่ยได้มีหลักสูตรตรงนี้ไว้ให้เผื่อลูกค้าสนใจนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้ที่ผมทำได้เร็วเนี่ยเพราะว่าผมใช้มันผมเห็นว่ามันเร็วแล้วก็ง่ายนะครับมันก็เลยแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือมันไม่ซับซ้อนเลยนะครับ มันไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้ลักษณะราคาอย่างนี้แล้วก็เวลาเจองานแก้นะครับมันก็แก้ได้ง่ายนะครับส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นดีไซเนอร์นะครับสายงานออกแบบเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มจาก SketchUp ก่อนนะครับให้มันเห็นลักษณะรูปร่างหน้าตาเห็นเป็น mass อย่างเงี้ยก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เรานึกภาพมันออกนะครับ หรือเวลาแก้ไขชิ้นงานอะไรพวกนี้มันจะง่ายกว่านะครับง่ายกว่าโปรแกรมอื่นนะครับ ประมาณนี้นะครับหวังว่า คลิปที่ผมทำคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับ ลูกค้าไม่มากก็น้อยนะครับลองตัดสินใจดูนะครับ ขอบคุณมากครับ